ซีรีส์ on air ไปแล้วสองตอน
ครับผมก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
เออ
แล้วก็ติดเทรนด์ X นะครับสองทั้งสองตอนเลยนะครับ
อืม
หลายคนบอกว่าอยากได้แฟนเด็กเลย
เออ
<laughs> ครับผม ก็
เป็นยังไงคะ feedback มาถึง
ดีดีดีครับ มันก็ชื่นใจชื่นใจคนทำงานทุกๆคนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันแหละผลงานไหนที่เราก็ตั้งใจทำทุกผลงานแล้วผลงานไหนมันออกมากระแสตอบรับดี
อืม
มันก็ชื่นใจทีมงาน
จริงๆมันเป็นเหมือนที่เราถ่ายทำไว้ไหมหรือว่ามันเกินคาดจากที่เขาตัดออกมา
เกินคาดในแง่เรื่องของ mood and tone แล้วกันครับเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้เนาะแล้วก็เพลงประกอบอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะมากๆครับผม
อืม
เออ
ชมไปแล้วคือแบบ ฟินตามยิ้มตามเลย
อุ้ยพอเราเป็นนักแสดงเองมัน
อืม
ก็คงไม่ได้แบบฟินอะไรแต่ว่าเรารู้สึกสนุกแล้วกันครับ เรารู้สึกสนุกเรารู้สึกน่ารักจริงๆครับผม
อ่า
อย่างพอตอนนั้นดูพอวันนี้มาดูแล้วคิดถึงตอนที่เข้าฉากตอนนั้นมะ
คิดครับคิดคิด
ยังไงบ้างณตอนนั้น
<laughs> ก็ บางซีนก็จะมีเขินๆบ้างครับเกรงๆบ้าง แต่ว่าบางซีนเราก็จะ คือพอเราเห็นเซตเราเห็นการทำงานจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ได้เขาเรียกไงนะพอเรามาเห็น Final Product มันจะเป็นความแบบน่ารักซะมากกว่า
แล้วตอนนั้นก็คือเข้ากับพี่แอฟก็คือละลายพฤติกรรมมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วใช่
เพราะว่าแค่เปิด EP แรกมามันก็ดูแบบว่าเข้าพระเข้านางแบบแนบชิดกันเลย
ใช่ครับ
เออ
ก็จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้ครับ คือเรา รีเมคมาจากเวอร์ชันจีนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงเรื่องที่ค่อนข้างแข็งแรงประมาณนึงอยู่แล้ว แต่เราก็ปรับให้เป็นบริบทไทยมากขึ้น แล้วก็เวอร์ชัน original เนี่ย 40 ตอน ซึ่งเราย่อให้เหลือ
อืม
16 ตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความต้องปรับ character กันเล็กน้อย เพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็ให้มันกระชับภายใน 16 ตอนให้ได้ครับ
แล้ว feedback ทางบ้านจีนเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมี
เออ
กระแสมาเรื่อยๆเนาะเกี่ยว
อืมอืม
กับเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็พอเวอร์ชัน original เขาทำไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยครับเขาก็เลย
อืม แสดงว่าเขาเตรียมตัวแบบเยือนจีนเลยงานคู่
โอ้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็หวังว่าครับผม
เพราะอย่างในแง่เรตติ้งหลายคนก็บอกว่าดีสมการรอคอยตรงนี้เราดีใจไหมกับการที่มันกว่าจะผ่านกระบวนการ1 ปีกว่าจะเป็นเรื่องนี้ตัด
อืม
ดี
ต่อ
ดีใจมากๆครับ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่ามันยาวนานมากนะครับ ถ่ายเสร็จมาปีกว่าแล้ว แล้วก็กว่าจะผ่าน process ทุกอย่างมาให้ทุกคนได้เห็นได้เนี่ยก็ค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
อันนี้ได้ดูกับพี่แอฟแล้วหรือยังดูคู่กัน
ยังไม่ได้ดูคู่ครับ ยังไม่ได้ดูคู่เรายังไม่มีโอกาสได้ดูเลย เพราะว่า
ออกงาน2 วัน
ใช่ออกงาน2 วันติดกันเลยครับ
จริงๆกลัวไหมว่าดูแล้วมันจะเขินมันต้องแบบ
เออเออ
กลัวไหม
เอ้ยแรงมาก
กลัวเขินไหมเรากลัวเขินไหม
เออ
ชีวิตจริงเขินกว่าครับชีวิตจริง
เออ
ไม่งั้นพี่เลยถามหลายคนมองว่าในเรื่องเล่นเป็นนนกุล
เออ คุณ
กับแอปหรือว่าเนื้อเป็นหญิง
เดี๋ยว
เจด
กับ
ไม่ผมต้องพูดอย่างนี้ตอนถ่ายเนี่ยไม่มีนะไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับผม
เจด เออ เออ
เราทำงานจริง ๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวผมจะเริ่มประทับใจพี่เขาแล้ว แต่ว่าเราก็รอให้ทุกอย่างเรา
ยังไม่ได้สนิทสนมอะนะ
ก็จะให้ทุกอย่างมันจบก่อนนะครับ คือจะไม่ไปอะไรแบบว่า
อ่า
แสดงว่าคนชมว่าสมบทบาทนี่ก็คือไม่ใช่ขนาดนั้น
อะไรนะ
สมบทบาทมากเล่นเหมือนแบบ
ก็
เออ
ครับก็ตอนนั้นก็คือทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ยืนยันว่านั่นคือในละครไม่ได้ชีวิตจริงพี่ดูแล้วพี่
อืม
ยืนยันว่านั่นคือหน้าที่
<laughs> ณตอนนั้นนะครับณตอนนั้น
แล้ว
แล้วตอนเนี้ย
เออแล้วตอนนี้อ่ะ
เหมือนชีวิตจริงอยู่นะ
ณตอนนี้ก็ ชอบมากครับผม
เออ
ไม่ถึงว่าชอบซีรีส์หรือว่าชอบพี่แอฟ
ทั้งสองอย่าง
เออ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
อ่ะถามถึงเมื่อคืนนิดนึงหลาย
เมื่อคืนเราเป็นยังไงออกงาน 2
ครับ
คนแซวพี่แอฟว่าแฟนก็มีท้องก็ได
วันติดเลย
ครั้บผม
เออ
อะไรนะฮะ
เมื่อคืน
อ๋อ
ประโยคเด็ดของพี่อ้ำ
พี่อ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ โซเชียลก็แซว
โอ้ยพี่อ้ำน่ารักมากพี่อ้ำน่ารักมากครับก็เหมือนกับพี่แพรเขาบอกว่าช่วยขายซีรีส์ให้
ซีรีส์หน่อย
อ่า
หน่อยเขาก็โอ้ชงมาสักเข้มเลยเราก็เลยครับก็ตอบตามความเป็นจริงไปครับผม
อืม
ไม่งั้นพี่ถามตอนที่มาดามแป้งพูดกล่าวต้อนรับเรา
อืม เออ
รู้สึกยังไงบ้างที่บอกว่า
เข้าแก๊ง
ข้าวแกง
เข้าแกงเข้าแกง
ก็เกรงๆนิดหน่อยครับตอนแรกแต่พอเราได้ไปนั่งทานข้าว
อืม
กับทุกๆคนแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับบรรยากาศเป็นกันเองมากๆครับผม
เจอพี่ๆแต่ละคนเป็นไงคะ
ใช่โอ้ตัวท็อปทั้งนั้นเลย
เออ
เจอรับน้อง
เราก็
เจอเออเจอรับน้อง
ไหมคะ
เจอ
เจอรับน้องไหม
ก็ร้องเพลงเป็นหนึ่งบทเพลง
เออ
จริงๆนนเก่งใครมากที่สุด
อันนี้คือเขาตั้งใจโยงมาใช่ไหม
จริงๆในแก๊งตัวมัมอะเราเก่งใครที่สุด
อืม
เกรงใครที่สุดเหรอครับ โอ้ ใกล้ๆกันหมดเลยครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกๆที่ได้เจอกันเราก็จะยังแบบเฮ้ยเราเด็กที่สุดในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
หมายถึง
เออ
จะมีความแบบทำตัวไม่ค่อยถูกแต่โชคดีที่มีพี่แอฟแล้วก็พี่ต่อด้วยอยู่ด้วยอะไร
เออแค่เหมือนเห็น
อืม
อย่างเงี้ยครับ
เห็นเราร้องเพลงคู่ชีวิตนี่คือทำไมถึงเลือกเพลงนี้ร้อง
หนึ่งคือ message ดีครับผมแล้วก็สองคือมันเป็นเพลงที่ผม
อืม
ลองได้นะตอนนั้นเลย
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็แล้วก็เป็นวงที่โปรดเป็นวงโปรดด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ message ก็สื่อให้
เหมือนอินกับชีวิตช่วงนี้พอดีด้วย
ครับผม
เราตั้งใจจะสื่อให้พี่แอฟหรือเปล่าคะ
เราพยายามจะชวน
ก็ถ้าเป็นไปได้ครับผมถ้าเป็นไปได้
แล้วเป็นไงถ้าเขาจะจับไมค์ร้องกับเราเราอยากเขาร้องกับเราไหม
ข้อต่อรอง
ยาก
เป็นข้อต่อรอง
มาก
ตอนแรกเรามีข้อต่อรองใช่ไหมว่าถ้าโดนจะร้องเขาต้องร้องด้วย
ยากมาก ใช่
อืม
ใช่แต่สุดท้ายผมก็
โลก
สู้ไม่ได้ใช่ <laughs> ก็คือเราก็มองว่าก็น่ารักดีครับแต่ว่าพี่เขาสัญญานะครับว่า ปีหน้า
อืม
ร้องแน่นอน
เอ
นะครับผมทุกคนเป็นพยานนะฮะปีหน้านะฮะเขา
อ เออ
เดี๋ยวจะร้องเพลง
พี่เขาก็ร้องแน่นอนครับผม
อืม
จริงๆจริงๆตั้งแต่รู้จักเขามาเขาเคยร้อง
คู่ จะคู่จะเดี่ยวก็ได้ผมได้หมดมาเลย
อืม
แล้วเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหม
ไม่เคยเลย คือเขาคือพี่เขาจะแบบ เวลาขับรถไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเปิดเพลงเขา
อืม
ผมก็จะแบบ
รอไปบ้าง
เขาจะมี
นำเพลง
ก็คืออย่าไปทักเขานะว่าแบบ
เออ
เอ้ยร้องเหรอ
เออ
อย่าทักอ่ะห้ามทัก
เออเออ
ถ้าทักปุ๊บเขาจะ เงียบไปเลยครับผมอะไรประมาณนี้
อืม เออ
ไอ้มา
เคยขอให้เขาร้องให้ฟัง
โอ้ยบ่อยเลยครับก็เลยรู้เทคนิคว่าอย่าไปขอให้เขาร้องเองแล้วเราก็
เออ เออ เออ
ให้เขาเปิด
ทำเนียนๆไปไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไหมคะเพราะไหมคะ
เออ
เพราะครับ
ตอนที่เขาคอ
เพราะอะไรนะ
ตอนเขาคอในรถเนี่ย
เพราะมากเสียงเพราะมากจริงๆเสียงเพราะมากครับผมเขาแค่อาจจะพี่เขาอาจจะไม่มั่นใจเฉยๆครับผม
แต่เราก็พร้อมที่จะล้างหูฟัง
อะไรนะฮะ
ล้างหูเรารอฟัง
แน่นอนแน่นอนรอเสมอครับผมรอเสมอ
อืม
แต่ตอนดูรถมี moment มุ้งมิ้งแบบว่าเลิกกันแยกกันเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อไม่มีเลยครับ
หรือว่าต้องเป็นเพลงรักอย่างเดียว
อ๋อไม่ ให้พี่เขาเปิดเอาจริงๆผมจะบอกว่า playlist หลายๆอันเหมือนจะเป็นน้องปีเป็นคนจัดเองด้วยนะก็จะเป็นแบบเพลง
อ่า
แนวไหนคะเป็นเพลงแนวไหนคะ
ที่น้องปีจะ โอ้ก็หลายแนวอยู่ครับแล้ว
เพลงรักอะไร
แต่เขาชอบฟังเพลงแจ๊สนะน้องปีอ่ะเขาจะฟังเพลงแบบออเคสตราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่ไม่อยู่ใน playlist นะแต่ว่า ใช่
ขยับมาเรื่อง
ครับผม
จับรางวัล
เออ
ครับ
เอาเรื่องของเราก่อนเรามีการงอนพี่อ้ำนะกับการที่เขาช้อนชุดเราออก
เออ
การชุดออก
ไม่เอาเลยครับผมรู้สึกว่า ผมสบายใจมากกว่าด้วยซ้ำนะที่ผมไม่
ไม่ได้เป็นผู้เข้าชิง
คือมีแหละสุดท้ายพี่แป้งเขาก็มีให้ของเล็กๆน้อยๆสุดท้ายอยู่ดี
ของที่ระลึก
ใช่ใช่แต่ว่าส่วนตัวเราเพิ่งไปปีแรกเราก็ อย่าดีกว่าครับ
อืม
ยังไม่ควรเท่าไหร่ครับผม
แต่พี่แอฟก็เลยได้มาแทน
ของพี่เขาคนเดียวครับของพี่เขาคนเดียวของพี่เขาคนเดียว
เขาไม่แบ่งให้เราเลยเหรอคะ
จนถือไม่ไหวต้อง
เขาแบ่งให้
ไม่
ไปช่วยถือเลย
ไหม
ตอนที่เขาประกาศว่าพี่แอฟได้รางวัลใหญ่สุดเรายืนข้างๆเรารู้สึกยังไงบ้าง
แบ่งไม่อะไร รู้สึกเขาเป็นคนโชคดีมาก
เออ
ทำได้ยังไงก่อนแบบว่า2 ปีซ้อนใช่ไหมฮะโอ้สุด
เออ
ใช่
ยอดมากสุดยอดมาก
แต้มบุญเขาสูง
ช็อกเลย
อืม
ใช่
รู้สึกไงกับประโยคพี่อ้ำ
ตอนนั้นไม่ได้ยินประโยคนั้นเลยมาได้ยินมาเห็นแคปชั่นใน Instagram เนี่ยนะครับแต่ก็ หวังว่าจะไปถึงคำนั้นที่พี่อ้ำพูดเร็วๆนะครับ
พี่อ้ำพูดว่าคำไหนนะพี่ไม่ได้อ่าน
พี่อ้ำพูดอะไรนะคะ
ไม่ได้อ่านจริงเหรอ
เขาอวยพรว่ายังไงนะ
อะไรนะแฟนก็ได้ทองก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทองก็ได้ครับผม แฟนก็มีทองก็ได้ครับผม
แสดงว่าเราคิดว่าพี่แอฟโชคดี
โชคดีที่ได้ทอง
แล้วโชค
หรือโชคดีที่มี
ครับผม
ดีที่มีเรา
เรา
ถามเขาดีกว่าครับ ถามผมได้ไงครับผม
จริงๆเขามีวางแผนไหมว่าไอ้30 บาทเนี่ยเขาจะไปทำอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยครับแล้วแต่เขาเลยครับแล้วแต่เขาเลยแล้วแต่เขาเลย
อีกงานหนึ่งที่พี่หนุ่มกรรชัยบอกพี่แอฟว่าถ้าแต่งงานจะให้ล้านหนึ่ง
ใช่ใช่
นั่นหนึ่ง
อุ้ยใช่2 ล้านนี่ไง
อ๋อ
เออ
แป๊บเดียวอ่ะ
กดดันไหม
แล้ว
เออ
งั้นเดี๋ยวผมโทรหาพี่เขาแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงพอตอนนั้นดูกดดันมะที่บอ
เออ
กดดัน
กว่าถ้าพี่แอฟแต่งงานเขาจะให้ล้านหนึ่ง
ถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมไม่เขาเรียกนะผมไม่ได้คาดหวังเงินอะไรหรอกครับคือถ้าแต่งก็ไม่ได้ ก็คือแต่งเพราะรักแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับพี่เขาครับผม
หลายคนรอเลยรอที่จะแบบเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นพี่หนุ่มให้เงิน
ครับผมก็ ผมว่าไม่น่าเกิน 2-3 ปีนะครับถ้าให้ผมพูดเป็นเลขแบบคร่าวๆ
อุ้ย
อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับด้วยอายุใดๆก็แล้วแต่นะครับ
อันนี้คือภาพนนท์ก็คือแบบคิดไปถึงงานแต่งพี่เขาแล้วใช่ไหมในความคิดเรา
แน่นอนครับแน่นอนครับเหมือนครั้งแรกที่เคยให้สัมภาษณ์ครับผม
อ้าว แต่เรา เป็นแฟนยัง
อะไรนะฮะ
เป็นแฟนยังหมายถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังครับยัง เอ้ยยังไม่ใช่
หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนเราคบไม่นะเออ
เป็นแฟนปุ๊บ
step
อ่า
บอกเสร็จปุ๊บ
อ่า
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการ สร้างบ้าน มีครอบครัวพร้อมแล้วฉันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่นนท์คิดก็คือภายใน3 ปี
คิดว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางชีวิตทัศนคติชีวิตเรายังไม่สามารถมองออกภายใน3ปีหรือว่ายังไม่ตรงกันภายใน3ปีผมมองว่า ผมมองว่า เราเขาเรียกไงนะเราก็อยากให้พี่เขาได้เจอคนที่แบบ
อ่า
ตรงกันจริงๆครับผม
อ๋อ ก็คือรู้สึกว่าอยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปเรื่อยๆว่ามันถ้ามันถึงเร็วก็ได้แต่ถ้ามันขยับขยับก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับคือส่วนตัวผมมองว่าคือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ณ moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือพี่เขาเป็นคนที่ ผมอยากแต่งงานด้วยครับผม
นนกุลรู้สึกไงบ้างหลายคนเม้นว่าไม่ควรจะมีนนกุลคนแบบนนกุลคนเดียว
อืม
เราดีใจกับคำนี้ป่ะ
ดีใจดีใจดีใจครับมันเป็นในทางบวกเราดีใจอยู่แล้วครับผมแล้วก็
เออ
ขอให้ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะครับทุกคนครับ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งพาไปเจอแก๊งเพื่อนเราแล้ว
อ่า
ครับ
แต่คนถามว่าใส่อีโมจิทำไม
เพื่อนผมสายอ๋อ
อ๋อ
จริงๆจริงๆเพื่อนผมอ่ะเป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนผมก็วัยผมอ่ะเนาะแล้วพอไปมันก็จะมีกินบ้างสังสรรค์บ้างแต่ตัวผมก็ไม่ได้กินนะเพราะว่าเหมือนกับเราก็ต้องพาอะไรขับ
ขับรถกับ
รถกลับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหมือนกับเขาก็เกรงใจเพราะเหมือนกับว่าเขาก็กลัวแบบเฮ้ยพี่เข้ามาแล้ว เขาจะโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยเหมือนกับ
ทำตัวไม่ถูก
เขาคือตอนนั้นเขาลงรูปเขายังไม่ได้ถามผมว่าลงได้ไหมเขาเลยแบบปิดหน้าพี่เขาไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก่อนพาไปเราได้ให้ความสบายใจพี่แอฟยังไงบ้างแบบให้เขาผ่อนคลายหรือว่ายังไง
ผมบอกว่า มา ถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับพี่ผมอ่ะก็อยาก ให้ทุกคน รู้ว่าอันเนี้ยผมจริงจังอะไรเงี้ยคือไม่ได้จะแบบ พูดไปเรื่อยแต่ในชีวิตส่วนตัวก็คือไม่ได้พาไปเจอใครในชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นการไม่ให้เกียรติ
เหมือนแฟนๆก็ดีใจว่าพี่แอฟเข้าไปอยู่ในโลกของนนกุลแล้วบ้างเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างกับการที่พี่แอฟจะมา
อะไรนะฮะ
แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างว่าเดี๋ยวพี่แอฟจะมาด้วย
เจอเพื่อนทราบ
คือตอนใน message อ่ะผมเขียนไปว่านนท์บวกหนึ่ง
อืมเออ
เอาเตรียมที่ไว้
เออ
ใช่ใช่ใช่แล้วเพื่อนผมว่าไหนอะบวกหนึ่งบวกหนึ่งใครอะไร
เออ เอ
ผมก็บอก ก็พี่เขาแหละครับผมแล้วก็ใช่ใช่
เออ แล้วพอไปแล้วพี่เขาผ่อนคลายยังไงบ้างเขา
บรรยากาศยังไงบ้าง
บังเอิญมากๆก็คือสรุปว่าญาติของเพื่อนผมอะหลายๆคนคือรู้จักกับพี่เขาหรือว่ามีเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือบางคนก็เป็น
เรียนที่
เรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หรือมีเพื่อนผมนึงมี คุณพ่อเขาเป็นอาหมู
อ่า
ดีหลก
อ่าอ่า
ครับผมก็
เคยเล่นละครกับพี่แอน
ใช่ใช่ก็เหมือนกับ
มันก็เชื่อมถึงกันได้
ก็เชื่อมถึงกันครับผมก็โอเคครับไม่
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่างานแต่งก็สบายแล้วเพราะทุกคนรู้จักแล้ว
ลงตัว
ครับ
ดี
ก็ผมบอกเพื่อนทุกคนแล้วครับก็เชิญ
เหมือนมีชงเลย
ถ้าวันนั้นมีขึ้นมาก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
แล้วก็ร้องเพลงคู่ชีวิตเลยงานแต่ง
สุดท้ายแล้วให้นนท์ฝากซีรีส์
ครับ
พูด
เอาดีดีดีเอา
ดีอ่ะต้องทำให้เต็มที่
ฝากซีรีส์ ครับผมก็ฝากซีรีส์นะครับจริงๆตอนนี้ที่ on air อยู่นะครับมีทั้งหมด2เรื่องนะครับผมก็คือร้อยเล่ห์เกมออฟฟิศนะครับทาง Prime Video นะครับผมแล้วก็หารักด้วยใจเธอนะครับ Find Yourself นะครับทางช่อง GMM 25นะครับเวลา 20:30 นนะครับผมแล้วดู rerun ได้นะครับทางเวลา 4 ทุ่มครึ่งทางวิวนะครับ
หวานแน่นอนทั้งในจอและในนอกจอ
หวานแน่นอนครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
นนท์